แตกสามตัวครับผม แนวทางฮานอยครับผมประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานแตกสามตัว หกสามหนึ่ง ครับผมเข้า สามหนึ่ง อีกสามรอบนะครับผม สายวิ่งรูดนี่เฮเจ็ดเด้งกันเลยทีเดียวครับผม ตามต่อวันนี้รายละเอียดในคลิปครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์เย่ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมช่องอาจารย์เย่ใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมค่าน้ำชากาแฟนะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่ คำว่าขอบคุณครับผมกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกัน หลังจากที่เมื่อวานครับวันก่อนครับผมวันก่อนอ่าวันที่เก้าอ่ะเนาะ นอยอาจารย์เย่นี่หลุดหมดเลยครับหลุดหลุดไปหมดเลย สำหรับวันนี้วันที่สิบครับผมนอยรวมสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็กลับมาแก้ตัวได้แล้วครับผมกลับมาแก้ตัวได้แล้วครับ นอยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เมื่อวานแอดให้เด่นหนึ่งรองหกครับผมสามตัว สามหนึ่งหกกับห้าหกเก้านะครับผมสองตัวหนึ่งสามหนึ่งหกหกสามหกห้าหกเก้าครับผมตัวกันห้าเก้านะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจรอบสี่โมงครึ่งนะครับผมหกสามหนึ่งกับเก้าสี่ครับผมก็แตกสามตัวครับผม แตกสามตัวนะครับผมหกสามหนึ่งครับแล้วก็จะเข้าที่สองตัวสามหนึ่งนะครับผม แล้วก็เข้าวิ่งรูดหนึ่งด้วยครับผม รอบพิเศษครับผมรอบพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมหกหกศูนย์กับหกเจ็ดครับผมรอบนี้เจาะไม่เข้าครับผมจะได้วิ่งรูดหกนะครับผมวิ่งรูดหกล่างบนเลยครับ รอบปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับผมหกแปดหกกับสามหนึ่งครับผม ก็ได้ สามหนึ่งครับผมสามหนึ่งล่างนะครับผม แล้วก็ได้วิ่งรูดหกบนวิ่งรูดหนึ่งล่างครับผม วิ่งรูดนี่ล่างบนนะครับผมสำหรับสายเจาะก็เข้าสามหนึ่งครับผมตัวเดิมเลย รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมสองเก้าหนึ่งกับสามหนึ่งครับผมสำหรับสายวิ่งรูดนี่ก็จะได้วิ่งรูดหนึ่งล่างอ่าวิ่งหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งล่างบนนะครับผมแล้วก็สายเจาะก็จะเข้าที่สามหนึ่งอีกแล้วครับผมสามหนึ่งล่างนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสามหนึ่งครับผมสามหนึ่งทำงานสามกะเลยครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี่ได้เจ็ดเด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี่ได้เจ็ดเด้งเลย เข้าล่างเข้าบนสามรอบเลยครับผมสายวิ่งรูดนะครับแล้วก็สายเจาะครับผมสามตัวบนรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็สาม สามหนึ่งครับผมสองตัวบนรอบเฉพาะกิจครับสามหนึ่งสองตัวล่างรอบปกติแล้วก็สามหนึ่งสองตัวล่างรอบพิเศษครับผมรอบ วี ไอ พี ครับผมขออภัย ก็จารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่สิบเอ็ดครับผม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสี่ครับผม เด่นสี่รองเป็นสามนะครับ เด่นสี่รองสามครับผม เด่นสามตัวครับผมเด่นสามตัววันนี้ได้สองสี่สี่ครับผม เด่นสามตัวสองสี่สี่นะครับผมส่วนรองสามตัววันนี้ครับผมเก้าสามเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสอง สี่ สี่ครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็เก้า สาม เจ็ดครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสี่ครับผมเด่นสามตัวสอง สี่ สี่นะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้สี่ สองครับผม เด่นสี่รองสามนะครับผมเด่นรองรวมกันสี่ สามครับ สุดท้ายเลยสี่ สี่ครับผม รองสามครับผมรองสามรองสามตัวเก้า สาม เจ็ดนะครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้สาม เจ็ดครับผม สาม เจ็ดกับสาม เก้านะครับ ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นตัดเลขหมดแล้วก็จะไม่มีตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมเก้า เจ็ดครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นสี่รองสามครับผม เด่นสามตัวสอง สี่ สี่รองสามตัวเก้า สาม เจ็ดครับผม เด่นสี่รองสามนะครับเด่นสามตัวสอง สี่ สี่รองสามตัวเก้า สาม เจ็ดครับผม เด่นสองตัวครับผมสี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่รองสองตัวสาม เจ็ด สาม เก้าตัวกันเป็นเก้า เจ็ดนะครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่รองสองตัวสาม เจ็ด สาม เก้าตัวกันเป็นเก้า เจ็ดครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสี่รองสามนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสี่รองสามก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ สี่ สี่ ครับผม สี่ สี่ กับ สาม เจ็ด นะครับสำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ สี่ สี่ กับ สาม เจ็ด ครับผม อันนี้ฝากนิดนึงนะครับผมฝากนิดนึงจากที่แอดเคยสังเกตมานะครับถ้า ถ้าให้ตัวเลขไปแล้วมันเป็นเลขข้าม ช่องว่างไปมันก็จะชอบมาตัวนั้นแหละครับ อันนี้ลองเป็นสามเจ็ดกับสามเก้านะครับผมก็ระวังสามแปดไว้ด้วยนะครับผม สามเจ็ด สามเก้ามันจะชอบเสียบมาตรงกลางประมาณสามแปดนี่นะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ